ต่อไปบาลีข้อที่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดอันนี้จะเป็นประเด็นที่สองแล้ว กล่าวถึง สิ่งหรือว่าสภาวะหรือกิจที่ควรทำให้สำเร็จด้วยความไม่ประมาท ความไม่ประมาทก็คือการอยู่อย่างไม่ขาดสติจะต้องมีสติตั้งมั่นอยู่เสมอไม่ปล่อยจิตนะจิตนี้ปล่อยไม่ได้ ไม่ปล่อยต้องไม่ปล่อยตัวที่ไม่ปล่อยตัวที่ผูกจิตดึงจิตทำให้มีความนึกได้และลึกได้รู้ตัวรู้ตัวจิตนั่นแหละว่ามันถึงขั้นไหนมีคุณสมบัติอย่างไรมีอะไรเกิดขึ้นในจิตก็คือสติ การอยู่อย่างไม่ขาดสติเรียกว่าไม่ประมาทนะครับ พระองค์ก็ได้ทรงแสดงกิจที่พึงทำให้สำเร็จด้วยความไม่ประมาท แสดงเป็นเจ็ดประเด็นด้วยกัน เจ็ดประเด็นในเจ็ดประเด็นนี้ก็แบ่งเป็นสองพวกนะ แบ่งเป็นสองอย่างไรก็ดูในหัวข้อ บาลีข้อหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด พระองค์ตรัสว่า นาหังภิกขเวสัพเบสังเยวะภิกขูนังอัปปมาเดนะกรณียันติวดามิดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราย่อมไม่กล่าวนะนาหังนะอาหังนั่นเนี่ยนะ ก็ปฏิเสธอาหังคือตัวพระพุทธเจ้าเรียกพระองค์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราเราตถาคตย่อมไม่กล่าว ไม่กล่าวว่าอะไร กรณียันติตรงนี้ก็คือกรณียัง แปลว่ากิจที่จำเป็นต้องทำหรือต้องทำแน่นอนไม่ทำไม่ได้ อิติว่านะเราย่อมกล่าวว่า นะกิจที่จำเป็นต้องทำ สิ่งที่จำเป็นต้องทำให้สำเร็จ ด้วยความไม่ประมาท มีอยู่แก่ภิกษุทั้งปวงทีเดียว เราไม่กล่าว ไม่กล่าวกิจที่ต้องทำให้สำเร็จด้วยความไม่ประมาทมีอยู่แก่ภิกษุทั้งหมดเราไม่กล่าวอย่างนี้นะ ไม่กล่าวว่าทั้งหมดจะต้องทำกิจให้สำเร็จด้วยความไม่ประมาทจะต้องทำเราไม่กล่าวนะ ต่อไปประโยคที่สองปฏิเสธประโยคที่หนึ่งณสองรอบณ ณ ณปนาหังภิกขเวสัพเบสังเยวะภิกขูนังณอัปปมาเดนะกรณียันติวดามิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันหนึ่ง เรา ย่อมไม่กล่าวว่า เป็นกิจที่จำเป็นต้องทำให้สำเร็จด้วยความไม่ประมาท สำหรับภิกษุทั้งหลายทั้งปวงก็หาไม่ได้นะอย่างนี้ ปฏิเสธประโยคที่หนึ่งประโยคที่หนึ่งก็คือ เราไม่ได้กล่าวว่าภิกษุทั้งหมดนี่จะต้องทำกิจให้สำเร็จด้วยความไม่ประมาทนะ ประโยคที่สองก็ปฏิเสธประโยคที่หนึ่ง เราไม่กล่าวก็หาไม่ได้นะ <laughs> อย่างนี้ก็หมายถึงว่ากล่าวก็มีไม่กล่าวก็มีนั่นแหละนะมีสองกรณีนะปฏิเสธณสองรอบนะครับฉะนั้นบาลีนี่เวลามีณสองรอบนี่ภาษาไทยเรามาได้มาแปลเป็นสำนวนบางทีเข้าใจยากอยู่นิดหนึ่งนะส่วนใหญ่ก็จะแปลว่าหาไม่ได้ไม่กล่าวก็หาไม่ได้เอาตกลงเอาไงแน่ <laughs> อันนี้นะครับก็คือกล่าวนั่นแหละไม่กล่าวก็หาไม่ได้ก็คือกล่าว อันที่หนึ่งก็คือไม่กล่าวว่า เป็นกิจที่ต้องทำให้สำเร็จด้วยความไม่ประมาทกิจที่ต้องทำให้สำเร็จด้วยความไม่ประมาทเนี่ยมีอยู่แก่ภิกษุทั้งปวง เราไม่กล่าวอย่างนี้ แต่เราไม่กล่าวก็หาไม่ได้ก็คือเรากล่าวก็แสดงว่ามีสองประโยค นะ แปลแบบไทยๆก็คืออันที่หนึ่งก็คือ ไม่กล่าวว่า กิจที่ต้องทำให้สำเร็จด้วยความไม่ประมาทมีอยู่แก่ภิกษุทั้งปวง ที่สองก็คือ หาไม่ได้ นะอย่างนี้ <laughs> หาไม่ได้ก็คือมีอยู่ นะ พระองค์ก็เลย บอกนะเงื่อนไข ที่แยกเป็นสองอันเนี่ยสองกลุ่มเนี่ยเยเตภิกขเวภิกขูอรหันโตดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุทั้งหลายเหล่าใดเป็นพระอรหันต์อรหันโตเป็นพระอรหันต์ขีณาสวามีอาสวะสิ้นไปแล้ว วุสีวันโต มีการอยู่จบพรหมจรรย์แล้ววุสิตะแปลว่าอยู่จบมีพรหมจรรย์คือมรรคพรหมจรรย์นี้อยู่จบแล้วสำเร็จอรหัตตมรรคแล้ว กตกรณียามีกิจที่จำเป็นต้องทำได้กระทำแล้วกรณียาก็คือกิจที่จำเป็นต้องทำไม่ทำไม่ได้ ถ้าไม่ทำก็ต้องกลับมาทำใหม่จนสำเร็จถ้าทำไม่สำเร็จก็ต้องกลับมาทำใหม่มันเป็นกิจไฟบังคับก็คือกิจต่อสัจจะนั่นเอง อันนี้กตะแปลว่ากระทำแล้วมีกิจที่จำเป็นต้องทำกระทำแล้ว โอหิตาภารามีภาระอันวางลงแล้วภาระคือขันธ์ห้า มีขันธ์ห้าอันวางลงแล้ว มีภาระอันวางลงเรียบร้อยแล้วไม่ถือขันธ์แล้ว อนุปาทสัตถามีประโยชน์ตนอันบรรลุถึงแล้วตามลำดับสัตถาคือประโยชน์ตน มีประโยชน์ตนสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะประโยชน์ตนที่เป็นระดับปรมัตถ์โดยไม่ต้องพูดว่าประโยชน์หรือไม่ประโยชน์ โดยไม่ต้องเปรียบเทียบก็คือนิพพานปรมัตถประโยชน์ มีปรมัตถประโยชน์ อันถึงแล้วตามลำดับ ปริขีณภวสัญโยชนา มีภวสังโยชน์นะสัญโยชน์ที่ผูกจิตไว้ในภพสิ้นไปโดยรอบแล้วสัมมดัญญาวิมุตตาเป็นผู้หลุดพ้นแล้วเพราะรู้โดยชอบนะหลุดพ้น หลุดพ้นแบบรู้โดยชอบคือรู้อริยสัจและค่อยพ้นรู้ก่อนแล้วค่อยพ้นนะ พ้นเพราะรู้โดยชอบอันนี้คือพระอรหันต์นั่นเอง ตถารูปานาหังภิกขเว ภิกขูนังนะอัปปมาเดนะกรณียันติวดามิดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราย่อมไม่กล่าวนะเราย่อมไม่กล่าวนะเนี่ยย่อมไม่กล่าว เราย่อมไม่กล่าวว่ากิจที่จำเป็นต้องทำด้วยความไม่ประมาทมีแก่ภิกษุลักษณะเช่นนี้ นะไม่กล่าวนะ ไม่กล่าวคือไม่กล่าวสำหรับพระอรหันต์นั่นเองฉะนั้นพระอรหันต์ไม่มีกิจที่จำเป็นต้องทำให้สำเร็จด้วยความไม่ประมาทอีกแล้ว ตังกิจสเหตุข้อนั้นเป็นเพราะเหตุใดกตันเตสังอัปปมาเดนะ เพราะว่ากิจที่ พึงทำให้สำเร็จหรือจำเป็นต้องทำให้สำเร็จด้วยความไม่ประมาทอัน ท่านทั้งหลายเหล่านั้นทำเรียบร้อยแล้วกะตังทำเรียบร้อยแล้วกะตังเตสังนะ นะ กิจที่จำเป็นต้องทำให้สำเร็จด้วยความไม่ประมาทอัน พระอรหันต์ทั้งหลายเหล่านั้น ทำเรียบร้อยแล้วอภัพพาเตปมัชชิตุง ท่านทั้งหลายเหล่านั้นไม่ควรเพื่อที่จะประมาทอีกนะไม่ควรที่จะประมาทก็คือไม่ควรเพื่อจะขาดสติอีกต่อไป ไม่มีวันขาดสติอีกนั่นเองเพราะไม่มีเงื่อนไขไม่มีเหตุที่จะทำให้ขาดสติเป็นผู้มีสติสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะเป็นผู้ที่ไม่ปล่อย จิตเรียบร้อยแล้วเป็นผู้ที่มีจิตถูกรักษาไว้ด้วยสติ นะจิตจะถูกรักษาด้วยสิ่งเดียวคือสตินั่นเองนะ อย่างนี้นะครับหมดเงื่อนไขที่จะ เป็นเหตุให้ขาดสติแล้วเพราะเหตุให้ขาดสติก็คือความหลงความไม่แทงทะลุในสัจจะสี่พระอรหันต์ท่านแทงทะลุหมดแล้วนะครับนี่กลุ่มที่หนึ่ง ต่อไปกลุ่มที่สองเยจะโขเตภิกขเวภิกขูเสขา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายส่วนภิกษุทั้งหลายเหล่าใดเป็นเสขะนะเป็นพระเสขะ ก็แล้วแต่เราจะพูดเป็นคนหรือเป็นสภาวะถ้าพูดเป็นคนก็พระโสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามีถ้าพูดเป็นสภาวะก็เจ็ดเสขะเจ็ดนะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายเหล่าใดเป็นเสขะ อัปปัตตมานัสสา นะเป็นผู้ที่มีจิตนี่ยังไม่ถึงพร้อมยังไม่สำเร็จประโยชน์ตนอย่างสมบูรณ์อนุตตรังโยคะเขมังปัทยมานาวิหารันติเป็นผู้ที่มีความปรารถนา ซึ่งความเกษมจากโยคะอันยอดเยี่ยมเกษมจากโยคะอันยอดเยี่ยมก็คืออรหัตมรรคญาณ นะมีนิพพานเป็นอารมณ์มีความปรารถนาอันนี้อยู่ตถารูปานาหังภิกขเว ภิกขูนัง อัปปมาเดนะกรณียันติวดามิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราย่อมกล่าวว่ากิจที่จำเป็นต้องทำให้สำเร็จด้วยความไม่ประมาทมีอยู่แก่ภิกษุที่มีลักษณะเช่นนี้นะมีอยู่แก่พระเสขะ นะอย่างนี้นะครับนะ พูดโดยคนก็ได้นะพูดโดยคนก็เสขะนี้ก็จะรวมกัลยาณปุถุชนเข้าไปด้วย กัลยาณปุถุชนพระโสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามี ถ้าพูดเป็นสภาวะก็เจ็ดโสดาปัตติมรรคจนถึงอรหัตมรรคนะครับแล้วแต่จะพูด อันนี้พระองค์กล่าวว่า กิจที่จำต้องทำให้สำเร็จด้วยความไม่ประมาทมีอยู่แก่ภิกษุทั้งหลายเหล่านี้ ตั้งกิจสเหตุข้อนั้นเป็นเพราะเหตุไร อัปเปวะนามะอิเมอายัสมันโต อนุโลมิกานิเสนาสนานิปฏิเสวมานา เพราะว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านี้อัปเปวะนามะทางที่ดีหรือทางเลือกที่ดีกว่าเป็นทางเลือกที่ดีกว่าทางที่ดีภิกษุทั้งหลายเหล่านี้ นะท่านผู้มีอายุเหล่านี้นะที่เป็นเสขะเนี่ยนะเมื่อเสพซึ่งเสนาสนะที่เหมาะสมอนุโลมิกานิเหมาะสม เสนาสนะนี้คือเสนาสนะปฏิเสวมานาคือเสพหรือทำความคุ้นเคยหรือไปอยู่ ไปอยู่ในเสนาสนะที่มีความเหมาะสมเหมาะต่อการปฏิบัติมีกรรมฐานสัปปายะนะ ก็สามารถที่จะ บรรลุผลได้นะถ้าอยู่ในที่ไม่เหมาะสมนี่ก็จะไม่บรรลุนะถ้าไปอยู่ในที่เหมาะสมก็จะบรรลุได้กัลยาณมิตเต ภชมานา เสพคุ้นกับกัลยาณมิตรอินทริยานิ สมันนายนะมานา ปรับให้สม่ำเสมอซึ่งอินทรีย์ทั้งหลาย สมันนายนะมานาแปลว่าทำให้สม่ำเสมออยู่ซึ่งอินทรีย์คือสัตทินทรีย์วิริยินทรีย์สตินทรีย์สมาธินทรีย์แล้วก็ปัญญินทรีย์นะอย่างนี้ถ้ามาทำอย่างนี้นะ ทางที่ดีกว่าทางเลือกที่ดีก็คือ ท่านผู้เป็นเสขะต้องการจะบรรลุ ความเกษมจากโยคะอันยอดเยี่ยมคือจะต้องการบรรลุอรหัตตมรรคเนี่ยเมื่อเสพเสนาสนะที่ เหมาะสม เสพกัลยาณมิตร ปรับให้สม่ำเสมอซึ่งอินทรีย์ทั้งหลาย ยัสสัทธายะกุลปุตตาสัมมะเดวะอะคารสมาอนาคาริยังปปชันติ กุลบุตรทั้งหลายออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตที่ไม่มีเรือน โดยชอบเพื่อประโยชน์อันใดนะยัสสัทธายะเพื่อประโยชน์ใดกุลบุตรทั้งหลายเนี่ยที่เขาออกจากเรือนออกจากเรือนอาคารสมาออกจากเรือน บวช แบบเป็นอนาคาริยังบวชแบบไม่มีเรือนเนี่ยโดยถูกต้อง เพื่อประโยชน์อะไรก็ ผู้มาบวชเนี่ยโดยหลักก็เพื่อประโยชน์คือความเป็นพระอรหันต์เป็นหลักนั่นเอง ตะดานุตรังพรัมมจริยะปริโยสานัง ดิเถวธัมเมสยังอภิญญาสัจฉิกตวาอุปสัมปัชชะวิหเรยุง กุลบุตรทั้งหลายเหล่านั้น พึงกระทำให้แจ้งแล้วซึ่ง ที่สุดแห่งพรหมจรรย์อันยอดเยี่ยมนั้น ด้วยปัญญาอันยิ่งเองสยังอภิญญาด้วยปัญญาอันยิ่งเองเข้าถึงอยู่ในอัตภาพปัจจุบันทีเดียว นะถ้ามาทำอย่างนี้นะ ก็จะได้ กระทำให้แจ้งซึ่งที่สุดแห่งพรหมจรรย์อันยอดเยี่ยมที่สุดแห่งพรหมจรรย์อันยอดเยี่ยมก็คืออรหัตมรรคนั่นแหละ มรรคพรหมจรรย์อันยอดเยี่ยมที่สุดไม่มีพรหมจรรย์ใดจะยิ่งไปกว่าอันนี้ อยู่นะ ก็คือพอเป็นพระอรหันต์แล้วก็ บริหารอัตภาพให้เป็นไปนะ อิมังโขอหังภิกขเวอิเมสังภิกขูนังอัปปมาดะพลัง ปัสสมาโนดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราเมื่อเห็นซึ่งผลแห่งความไม่ประมาท เมื่อเห็นซึ่งผลแห่งความไม่ประมาทนี้แล จึงกล่าวว่า กิจที่จำเป็นต้องทำให้สำเร็จด้วยความไม่ประมาทมีแก่ภิกษุทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยอย่างนี้นะเห็นผลแห่งความไม่ประมาท พอไม่ประมาทแล้วจะบรรลุธรรมได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ซึ่งหากประมาทไปก็อาจจะไม่ได้บรรลุ เช่นเป็นโสดาบันแล้วประมาทอยู่ก็คาอยู่โสดาบันเป็นสกทาคามีประมาทอยู่ก็คาอยู่เท่านั้นเป็นกัลยาณปุถุชนประมาทอยู่ก็คาอยู่เท่านั้นอย่างนี้เป็นต้นหรือเป็นอนาคามีแล้วประมาทอยู่ก็คาอยู่แต่ถ้า อาศัยความไม่ประมาทเนี่ยแล้วก็มาอยู่ในเสนาสนะเหมาะสมเสพกัลยาณมิตร ปรับให้สม่ำเสมอซึ่งอินทรีย์เนี่ยก็สามารถที่จะบรรลุอรหันต์ได้เกิดอรหัตมรรคได้เนี่ยพระองค์เห็นผลแห่งความไม่ประมาทอย่างนี้จึงได้กล่าวว่ากิจที่จำเป็นต้องทำด้วยความไม่ประมาทมีอยู่แก่ภิกษุเหล่านี้นั่นเองนะครับอันนี้ก็แบ่งเป็นสอง แบ่งเป็นผู้ที่ ไม่จำเป็นต้องทำกิจให้สำเร็จด้วยความไม่ประมาทกับผู้จำเป็นต้องทำกิจให้สำเร็จด้วยความไม่ประมาทนะ ท่านก็ เอาบุคคลสองบุคคลนั่นแหละมาจำแนกแล้วก็กล่าวเป็นเจ็ดชื่อด้วยกันบาลีข้อหนึ่งร้อยแปดสิบสองสัตติเมภิกขเวปุคโลสันโตสังวิชมานาโลกัสมิงดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลเจ็ดจำพวกเหล่านี้มีปรากฏอยู่ในโลกนะสันโตมีอยู่นะมีอยู่ปรากฏอยู่ในโลกมีเจ็ดจำพวกเหล่านี้สัตตอิเม สัตติเมสัตตอิเม บุคคลเจ็ดจำพวกมีอยู่ในโลก กตเมสัตตะเจ็ดบุคคลอะไรบ้างนะก็คือเอาบุคคลที่ ไม่จำเป็นต้องทำกิจให้สำเร็จด้วยความไม่ประมาทบวกกับจำเป็นต้องทำกิจให้สำเร็จด้วยความประมาทไม่ประมาทนี่แหละมานะก็มีหนึ่งคืออุปโตภาควิมุตโตผู้ที่หลุดพ้นทั้งสองส่วน สองปัญญาวิมุตโตผู้หลุดพ้นด้วยปัญญา สามกายสักขี สี่ทิฏฐิปโต ห้าสัทธาวิมุตโต หกธัมมานุสารีเจ็ดสัทธานุสารี แสดงเป็นเจ็ดบุคคลนะในเจ็ดบุคคลนี้ก็จะแบ่งเป็นสองพวกนั่นแหละก็คืออุปโตภาควิมุตโตกับปัญญาวิมุตโตสองกลุ่มนี้คือพระอรหันต์ ไม่มีกิจที่ต้องทำด้วยความ ไม่ประมาทแล้วเพราะว่าเป็นพระอรหันต์แล้ว อันนี้สองบุคคล นะ ส่วนอีกห้ากายสักขีทิฏฐิปโตสัทธาวิมุตโตธัมมานุสารีสัทธานุสารีห้ากลุ่มนี้ อันนี้เป็นกลุ่มที่สองก็คือ มีกิจที่ต้องทำให้สำเร็จด้วยความไม่ประมาทอยู่อย่างนี้นะครับอันนี้ก็เป็นธรรมเทศนา ชุดที่สองนะครับนี่ชุดที่สองนะ ที่ได้พูดเกริ่นไปแล้วธรรมเทศนาชุดที่สองนะครับเกี่ยวกับเรื่อง กิจที่ควรทำให้สำเร็จด้วยความไม่ประมาทนะอย่างนี้นะครับ พระองค์แสดงไว้เพื่อประโยชน์แก่ พระเสกขะพระองค์มองเห็นผลแห่งความไม่ประมาทจึงได้แสดงไว้ แล้วก็แจกออกมาเป็นเจ็ดบุคคลเพื่อให้เห็นชัดนะครับ สองบุคคลแรกก็เป็นพระอรหันต์อุปโตภาควิมุตโตกับปัญญาวิมุตโต สองท่านนี้ ไม่ต้องทำกิจอะไรนะครับสองท่านส่วนอีกสามท่าน อีกห้าท่าน ตั้งแต่กายสขีเป็นต้นมาเนี่ยกายสขี ทิฏฐิปโตนี่ก็เป็นพระอริยะทั้งนั้นเลยโสดาบันบ้างสกทาคามีบ้างอนาคามีบ้าง นะ สัทธาวิมุตโต นะอย่างนี้นะครับ หรือ นะระดับท่านที่ปฏิบัติอยู่ในโสดาปัตติมรรคธรรมานุสารีสัทธานุสารีเหล่านี้ห้ากลุ่มนี้นะ พระองค์ตรัสว่ามีกิจที่จำเป็นต้องทำด้วยความไม่ประมาทนะพระองค์เห็น ผลแห่งความไม่ประมาทจึงแสดงเรื่องนี้ไว้เพื่อเป็นประโยชน์แก่ ห้าท่านเหล่านี้ส่วนสองท่านไม่ต้องห่วงเพราะว่าเป็นพระอรหันต์ไปแล้วนะครับอันนี้ ท่านแสดงเป็น ชื่อ ผู้ปฏิบัติในศาสนาแล้วก็อย่างลงสู่อริยมรรค เจ็ดชื่อด้วยกันมี พระอรหันต์อยู่สองชื่อนะคือ อุปโตภาคะวิมุตโตกับปัญญาวิมุตโตนะ แล้วก็ที่ไม่ใช่พระอรหันต์ก็ กายสขีทิฏฐิปัตโตสัทธาวิมุตโตอันนี้ก็คือพระโสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามี ส่วนธรรมานุสารีกับสัทธานุสารีก็คือผู้อย่างลงสู่โสดาปัตติมรรคนะอย่างนี้นะครับ ก็ อันนี้ ก็เพื่อให้ท่านเหล่านี้ห้าท่านข้างหลังเนี่ยถ้า เป็นผู้ไม่ประมาทปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าก็สามารถบรรลุเป็นพระอรหันต์ในปัจจุบันได้อย่างนี้ เดี๋ยวก็ค่อยมาดูขยายแต่ละชื่อต่อไปนะอันนี้ก็เป็น ธรรมเทศนาชุดที่สองนะชุดที่สองเกี่ยวกับเรื่องกิจที่พึงทำให้สำเร็จด้วยความ ไม่ประมาทนะอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ พักสักครู่ก่อนนะครับแล้วค่อยมาเรียนต่อไปนะนี่เป็นประเด็นที่สองนะถ้าเป็นประเด็นที่สามเดี๋ยวให้ดูก่อนเผื่อท่านว่างๆไปนั่งอ่านก่อนก็ได้อ่านจากฉบับแปลก่อนก็ได้ ตั้งแต่บาลีข้อหนึ่งร้อยแปดสิบสามเป็นต้นไปเนี่ยนะ ก็จะเป็นธรรมเทศนาประเด็นที่สามเกี่ยวกับเรื่อง อัญญาราธนังก็คือ การได้บรรลุถึงความเป็นพระอรหันต์ ได้บรรลุถึงอรหัตผล ถือการดำรงอยู่ตั้งอยู่ในอรหัตผลอัญญะแปลว่าอรหัตผลนะครับ อาราธนังแปลว่าการดำรงอยู่หรือตั้งอยู่การจะตั้งอยู่ใน อรหัตผลการจะยังอรหัตผลให้เกิดขึ้นได้นี้ ไม่ใช่ได้มาโดยการทำครั้งเดียวไม่ใช่ได้มาโดยการทำทีเดียวจะต้องทำหลายๆเรื่องและทำหลายๆรอบทำหลายๆครั้งทำอะไรบ้างท่านก็จะบอกอนุปุพพสิกขาอนุปุพพกิริยา ซึ่งจะมีการกระทำหลักๆอยู่สิบสองอย่างด้วยกันในที่นี้ มีเริ่มตั้งแต่มีศรัทธาไปเรื่อยๆจนถึงเกิดมรรคปัญญาต่อไปนะอย่างนี้นี่ก็เป็นประเด็นที่สามนะครับ ส่วนประเด็นสุดท้ายก็เป็นประเด็นเกี่ยวกับ เมื่อมีพระพุทธเจ้าเนี่ยได้แจกแจงอริยสัจสี่และจตุปดังเวยากรณังเนี่ย มีผู้ประกาศแสดงเรียบร้อยแล้ว พวกสาวกเนี่ยควรจะวางตัวหรือวางจิตวางใจยังไงนะพวกสาวกอย่างพวกเราก็ไม่ยากก็คือวางตัวเป็นผู้ไม่รู้อริยสัจ พระพุทธเจ้าเป็นผู้รู้เราเป็นผู้ไม่รู้พระองค์ว่ายังไงก็ว่าอย่างนั้นนะพระองค์พาลง หนองน้ำเราก็ลงตามประมาณนั้น พระองค์คงไม่พาไปปาดคอทิ้งหรือไม่พาไปตกต่ำอยู่แล้วพาไปดีอยู่แล้วพาไปนิพพานอยู่แล้วพระองค์ว่ายังไงก็อย่างนั้นประมาณนี้นะแต่ยืนอยู่บนพื้นฐานว่า พระพุทธเจ้าศาสดาเป็นผู้รู้ส่วนพวกเราสาวกเป็นผู้ไม่รู้นั่นเองนะแค่เรื่องง่ายๆเช่น อาหารเย็นควรทานหรือไม่ควรทานเนี่ยก็ควรจะวางไว้ที่ พระศาสดาเป็นผู้รู้ส่วนเราไม่รู้พระองค์บอกว่าไม่ควรเราก็ว่าไม่ควร ไม่ใช่ไปเถียง <laughs> เมื่อพระองค์บอกว่าเลิกดีกว่าได้อานิสงส์ห้าประการอีกพวกหนึ่งบอกว่าไม่เลิกก็ได้เหมือนกันว่าอย่างนั้นอันนี้ไม่ใช่ลักษณะสาวกที่ดีนะครับทำนองนี้นะ อันนี้ ก็เป็นเรื่อง ที่พระพุทธองค์ทรงแสดงนะเผื่อท่านไปอ่านก่อนนะครับเอาละช่วงต้นก็พอสมควรแก่เวลาเท่านี้นะครับอนุโมทนาทุกท่านครับ